หลังการออดิชั่นเพื่อเฟ้นหานักแสดงมาร่วมโปรเจกต์ซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ของ True Visions ที่ได้พระเอกหนุ่มหล่อตลอดกาล Tik Jesadaporn มารับบทนำเสร็จสิ้นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะ พี่บอยอรรถพลณบางช้าง รองประธานเจ้าหน้าที่สายรายการ True Visions และเป็นผู้ดูแลซีรีส์เรื่องนี้เผยว่า ตอนนี้ได้นักแสดงทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดาราตลกหรือเป็นยิ่ง
ถามแรกคืออะไรผมเข้าไปที่บ้านแกเองเลยนะไปท้าบทามที่บ้านแกเองคำแรกที่คำถามแรกที่พี่ติ๊กถามคือแบบ
ตอนนี้ที่ผมได้คุยกับทางทีมของคุณอนันดานะครับก็เห็นว่า เขาได้เขาได้ ตัวแสดงหลัก แล้วนะครับเขาเลือกนางเอกแล้วล่ะ แล้วเขาส่งรูปมาแล้วส่วนนักแสดงที่เป็น น้องสาว ของของพระเอก ก็ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเหลือตัวลองลองไปอีกหน่อยแต่ลองลองออกไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลัก ใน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 ละครเรื่องนี้เพราะว่าละครเรื่องนี้จะมีตัวหลักหลายตัวซึ่งมันจะเดินเดินเรื่องอยู่นะครับผมคิดว่าช่วงนี้เขากำลังตัดสินเราต้องให้ผู้กำกับมีเสียง เป็นเป็นเป็นเสียงใหญ่นะฮะแล้วก็เอามาให้เราดูเพียงแต่ว่าเราก็เป็นเสียงรองหน่อยว่าเนินหน้าตาแบบนี้ใช้ได้ไหมหรือว่าเป็นบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นเป็นเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับก็ให้ให้ให้ความเห็นไปเขาเป็นคนที่อยู่หน้างานเพราะฉะนั้นนะเราไปเอาคนที่แสดงไม่ได้ไปให้เขา เขาก็จะเหนื่อยอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องร่วมกันพอดีมันต้องมันต้องมาอยู่ตรงกลางพอดีว่าเออ คนอย่างนี้เราเห็นแล้วบุคลิกใช่ขณะที่ผู้กำกับเห็นว่ามีมีทักษะในการแสดงดี ก็จบ
แม้ว่าซีรีส์เรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์จะยังไม่เปิดกล้องถ่ายทำแต่ว่าก็มีหลายบริษัทที่สนใจติดต่อเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ไปขายในต่างประเทศแล้วค่ะ
ผมเนี่ยได้รับ การทาบทามนะจากหลายหลายบริษัทนะว่าอยากเอาละครนี้ไปขายต่างประเทศ เพราะว่าเพราะว่าได้พี่ติ๊กการที่เราได้ได้พระเอกชั้นนำแบบนี้ มันก็จะเป็นตัวส่งให้ละครเรามันมันมันไปได้ดีนะครับ
ว่าละครเรื่องนี้นี่จะโกอินเตอร์ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยไหมคะพี่บอย
ก็มีแนวโน้มนะแต่ว่าผมก็ต้องพูดตรงๆว่าราคาต้องดีด้วย <laughs> ใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปขายก็อยากจะซื้อเราก็คิดว่ามันก็มันก็ต้องมีราคานะครับ
คำถามแรกคืออะไรผมเข้าไปที่บ้านแกเองเลยนะ
ส่วนแฟนๆซีรีส์เรื่องรักนี้ชั่วนิจนิรันดร์ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง True Insight นะคะ ซึ่งเราจะอัปเดตมาให้ทราบเป็นระยะระยะค่ะ
เพื่อน